คำขอบคุณอันทรงพลัง คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณพูด คุณก็จะคิดและรู้สึกตามที่คุณพูด เพราะฉะนั้นจงตั้งใจพูดในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น โปรแกรมจิตนี้ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน เพื่อซึมซับข้อความนี้ เมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเอง เมื่อคุณมีอารมณ์เชิงบวก จิตใต้สำนึกจะรับใช้คุณ ขอบคุณพ่อแม่ของฉัน ที่ให้ฉันกำเนิดมา เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีงามของโลกใบนี้ ขอบคุณพ่อแม่ให้กำเนิดมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกลมหายใจของฉันในทุกวัน ฉันรู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ฉันเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ ฉันเกื้อกูลโลกใบนี้ จักรวาลตอบแทนฉันด้วยความร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉัน ให้ความรู้และสนับสนุนฉัน จนฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนที่ทำงานที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ขอบคุณหัวหน้าและลูกน้องที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างสามัคคี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาในทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่กำลังเข้ามา หลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน เจริญก้าวหน้า อุดมสมบูรณ์ และรุ่งเรืองที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณหัวใจของฉันเต็มไปด้วยความรับผิดชอบ วินัย และการยืนหยัด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ฉันรู้สึกถึงคุณค่าของการมีวินัย ฉันรู้สึกถึงคุณค่าของความรับผิดชอบ ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่วันนี้ฉันตื่นมาก็ได้พบแต่โชคดี ขอบคุณที่วันนี้ก่อนนอนฉันก็พบแต่โชคดี ขอบคุณที่เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความกล้าหาญของฉันที่ออกเดินทางไปพร้อมกับฉัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันชื่นชมและเคารพตัวเองเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ้านของฉัน เป็นบ้านแห่งความสุขอย่างที่ฉันปรารถนา ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย และรู้สึกเจริญรุ่งเรือง เมื่ออยู่ในบ้านของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสถานที่ทำงานของฉัน ที่สร้างการเงินมหาศาลให้กับฉัน ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณรถของฉัน ที่ช่วยนำพาฉันเดินทางอย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด ที่ฉันได้รับประทานตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันและต่อๆไป ที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉัน ให้อุดมสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง และอายุยืนยาวทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ฉันได้รับประทานอาหารที่ดี และเป็นเลิศต่อร่างกาย ทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสำเร็จในวันนี้ ฉันได้รับข่าวดีทุกวันเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลสนับสนุนชีวิตฉันให้เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกบทเรียนในชีวิตที่สร้างสถานการณ์ต่างๆ ให้ฉันยกระดับมาตรฐานตัวเอง ไปสู่การเป็นเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักบทเรียนของฉัน ชีวิตนี้มีเพียงแค่บทเรียน ไม่เคยมีอะไรไม่ดี ไม่เคยมีเรื่องแย่ในชีวิต ทุกเรื่องในชีวิตเป็นเรื่องดีๆ ที่ส่งมาให้ฉัน ฉันขอบใจและขอบคุณสำหรับทุกบทเรียน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจปล่อยวางอดีต ฉันเต็มใจให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันได้รับบทเรียนในทุกๆครั้ง ฉันเรียนรู้บทเรียนเสมอ ขอบคุณทุกบทเรียนในชีวิตฉัน ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ผู้เกื้อกูลโลก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ตัวฉันเองได้เห็นความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ให้มีชีวิตราบรื่น ให้มีชีวิตขาขึ้น ให้มีชีวิตที่สงบสุข ให้มีชีวิตที่มั่งคั่ง ให้มีชีวิตที่อบอุ่น ให้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีที่กำลังเข้ามา ทุกสิ่งดีๆในโลกใบนี้กำลังถาโถมเข้ามาหาฉัน เงินพันล้านกำลังเข้ามา เงินพันล้านกำลังเข้ามา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมบูรณ์และสมดุล ทุกอวัยวะของฉันทำงานด้วยความรัก ฉันโชคดีที่มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ปลอดภัยจากเชื้อโรคทุกชนิด ปลอดภัยจากโรคร้ายทุกชนิด ฉันแข็งแรงและปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอวัยวะของฉันที่ทำงานอย่างเป็นเลิศ ขอบคุณสามีของฉันที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ เคารพฉันเสมอ สามีนำเงินให้ฉันทุกวัน สามีรักฉันมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณภรรยาของฉันที่ให้การสนับสนุนทุกเรื่องในชีวิต ขอบคุณภรรยาที่ดูแลเอาใจใส่ ฉันโชคดีที่มีภรรยาคนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกที่น่ารักและเป็นเด็กดี ลูกของฉันเรียนเก่ง และเป็นคนดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกหลานที่เป็นอภิชาตบุตร เป็นคนดีของพ่อแม่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและการ support จากครอบครัว ขอบคุณที่เกื้อกูลฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลอาหารการกิน ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลเรื่องงานบ้านให้สะอาด ขอบคุณพ่อแม่จัดระเบียบของบ้านให้เรียบร้อย ขอบคุณที่คอยดูแลทุกอย่าง ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยปกปักรักษา ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยเกื้อกูลฉันตลอดเวลา พ่อแม่รักฉันที่สุด ฉันสำนึกรู้คุณในพระคุณของพ่อแม่ ฉันสมควรแล้วที่จะได้ดี ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้มหาศาลทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและดังไปทั่วโลก ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์และทุกสกุลที่ไหลเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีง่ายๆสบายๆทุกวัน ขอบคุณลูกค้าทั่วโลกที่สนับสนุนฉันทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกรักฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคนทั่วโลก ชีวิตฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกคนทั่วโลก ขอบคุณ ขอบคุณ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ คำพูดของฉันเนรมิตชีวิตขาขึ้นทุกวัน คำพูดของฉันเนรมิตเงินพันล้านง่ายๆ ลูกค้าทั่วโลกขนเงินมาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่สบายๆทุกวัน ขอบคุณชีวิตขาขึ้นและเป็นเลิศ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คอยสนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังงานแห่งความรักจากทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเปิดรับความโชคดีทุกวัน ฉันเปิดรับความสุขทุกวัน ฉันเปิดรับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวัน ฉันโชคดีเหลือเกินด้านการเงิน ฉันโชคดีเหลือเกินด้านความรัก ฉันโชคดีเหลือเกินด้านการงาน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดอย่างมีวินัย ขอบคุณตัวเองที่รับผิดชอบตัวเอง 100% ฉันลงมือทำ 100% ทุกวัน ฉันทำทันทีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เคารพตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักจากทุกคน ขอบคุณที่ฉันเป็นที่รักแก่ทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณพ่อแม่ให้กำเนิดมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันโชคดีที่เป็นลูกของพ่อแม่ พ่อแม่รักฉันที่สุด เป็นเพราะพลังความรักจากพ่อแม่ ฉันจึงประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณสมบัติของมหาเศรษฐี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเทวดาที่คุ้มครองฉันให้ปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่ง ฉันปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อุดมสมบูรณ์ ทรงพลังที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณข่าวสารดีๆทุกวัน ที่ฉันโชคดีด้านการเงิน ที่ฉันโชคดีด้านการงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทาน ทำให้ฉันมีอวัยวะที่แข็งแรง และอายุยืนยาว ฉันแข็งแรงและอายุยืนยาว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เจริญก้าวหน้าทุกวัน ขอบคุณทีมงานที่ตั้งใจทำงานทุกวันและซื่อสัตย์ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนฉันด้วยความเต็มใจทุกวัน ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาให้ธุรกิจของฉัน เงินไหลมาเทมา ฉันค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและสงบกับตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้คน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตฉัน ให้อยู่ในชีวิตขาขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีเกิดมาชีวิตขาขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดีและโชคลาภต่างๆนานาที่เข้ามาง่ายๆ ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ขอบคุณที่ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงและทรงพลัง ฉันแอคทีฟและกระตือรือร้น ขอบคุณ ขอบคุณ มีคนใจดีจากทุกมุมโลกนำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ มีคนใจดีโอนเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉัน ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ มีคนใจดีนำเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันบ่อยๆ และทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ชอบสินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอุปกรณ์ทำงานของฉัน ที่ทำให้งานออกมาราบรื่นและร่ำรวย ขอบคุณทุกอุปกรณ์ที่เกื้อกูลฉัน ฉันรู้สึกดีที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ทำงานและรับใช้ผู้คนทั่วโลก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสำเร็จแบบ infinity ที่ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านง่ายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเวลาทบทวนตัวเอง มีเวลาท่องเที่ยว มีเวลากับครอบครัว ฉันมีเวลาสบายๆทุกวัน ฉันทำงานสบายๆ แต่ได้เงินมากๆ และบ่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสร้างเงินมหาศาลจากทุกมุมโลก ฉันไปที่ไหนก็ได้เงิน ฉันทำงานที่ไหนก็ได้ ตามที่ฉันต้องการ ฉันเที่ยวและทำงานพร้อมกันก็ได้ อาชีพของฉันมหัศจรรย์ อาชีพของฉันเกื้อกูล และพร้อมให้ฉันมีเงินพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพรสวรรค์อันเลอค่า ที่ทำให้ฉันช่วยรับใช้ผู้คนให้ประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับผลตอบแทนจากจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ผ่านมาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ ฉันรู้สึกยินดี ฉันกลับไปทำความเข้าใจอีกครั้ง ว่าฉันโชคดีตั้งแต่เกิดมาเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้มหาศาลทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองและดังไปทั่วโลก ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์และทุกสกุลที่ไหลเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีง่ายๆสบายๆทุกวัน ขอบคุณลูกค้าทั่วโลกที่สนับสนุนฉันทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกรักฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคนทั่วโลก ชีวิตฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกคนทั่วโลก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีเหลือเกินด้านความรัก ฉันโชคดีเหลือเกินด้านการงาน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดอย่างมีวินัย ขอบคุณตัวเองที่รับผิดชอบตัวเอง 100% ฉันลงมือทำ 100% ทุกวัน ฉันทำทันทีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่เคารพตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักจากทุกคน ขอบคุณที่ฉันเป็นที่รักแก่ทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณพ่อแม่ให้กำเนิดมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันโชคดีที่เป็นลูกของพ่อแม่ พ่อแม่รักฉันที่สุด เป็นเพราะพลังความรักจากพ่อแม่ ฉันจึงประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณสมบัติของมหาเศรษฐี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเทวดาที่คุ้มครองฉันให้ปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่ง ฉันปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อุดมสมบูรณ์ ทรงพลังที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณข่าวสารดีๆทุกวัน ที่ฉันโชคดีด้านการเงิน ที่ฉันโชคดีด้านการงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทาน ทำให้ฉันมีอวัยวะที่แข็งแรง และอายุยืนยาว ฉันแข็งแรงและอายุยืนยาว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ฉันเกิดมา ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตกับฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกลมหายใจ ที่ทำให้ฉันผลิตเงินทองและใช้ชีวิตอย่างเป็นเลิศ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ตื่นขึ้นมาอย่างสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณบ้าน ขอบคุณอาหาร ขอบคุณสามีและภรรยา ขอบคุณลูกๆที่น่ารัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันอ่าน ขอบคุณพอดแคสต์ที่ฉันได้ฟัง ขอบคุณทุกความรู้ที่ฉันได้ฟังและอ่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันรู้สึกแล้วถึงความโชคดี ว่าทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา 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 คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ฉันเกิดมา ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตกับฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกลมหายใจ ที่ทำให้ฉันผลิตเงินทองและใช้ชีวิตอย่างเป็นเลิศ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ตื่นขึ้นมาอย่างสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณบ้าน ขอบคุณอาหาร ขอบคุณสามีและภรรยา ขอบคุณลูกๆที่น่ารัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันอ่าน ขอบคุณพอดแคสต์ที่ฉันได้ฟัง ขอบคุณทุกความรู้ที่ฉันได้ฟังและอ่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันรู้สึกแล้วถึงความโชคดี ว่าทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา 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 คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ และสิ่งดีๆมากมายที่กำลังเดินทางเข้ามา ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆทุกวัน ฉันพร้อมเปิดรับด้วยใจที่มั่งคั่ง ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ และสิ่งดีๆมากมายที่กำลังเดินทางเข้ามา ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆทุกวัน ฉันพร้อมเปิดรับด้วยใจที่มั่งคั่ง ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ และสิ่งดีๆมากมายที่กำลังเดินทางเข้ามา ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆทุกวัน ฉันพร้อมเปิดรับด้วยใจที่มั่งคั่ง ฉันคือมหาเศรษฐีพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ